ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
เห็นอยู่ตรงหน้าสินค้าขายดีไม่ได้ขายดีในเฉพาะเมืองไทยนะคุณผู้ชมนะขายดีไปยังต่างประเทศด้วยอังกฤษก็สั่งกันแล้วนะคุณผู้ชมนะสำหรับนี่เลยนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะ
อืม โอ้โห
by ขวัญพิรมหลินนะฮะโซโซโนเนี่ยนะมีสารสกัดที่ใส่กันมาแล้วเนี่ยต้องบอกไปก่อนมันเยอะที่สุดในท้องตลาดแล้วล่ะเกือบ20 ตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะมีทุกแบบคนที่ชอบคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย
อ่า
ทานได้ไหมทานได้หรือคนที่ไม่มีเวลาว่างออกกำลังกายเพราะต้องเลี้ยงลูกจะต้องทำงานไม่มีเวลาจริงๆเลย
ค่ะ
ทานได้ไหมทานได้
อืม
เพราะเขาใส่สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล
ค่ะ
มันจะไปบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันนะคุณผู้ชมนะทำให้เรามีรูปร่างที่สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นและก็สวยขึ้นและคนที่ชอบออกกำลังกายด้วยในการลดน้ำหนักนะฮะเขาจะมี
ค่ะ
L-Carnitine เดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดนะฮะกระโดดเหมือนกระโดดตบเลยทีเดียวนะฮะเพราะเอากินมาแล้ว
อืม อืม โอ้โห ค่ะแม่
ถึงได้รู้ว่าเหงื่อมันออกมัน burn ตลอดเวลาเลยนะฮะจากน้องต่อลูกผมพี่ขวัญเนี่ยเขากลัวจะเป็นไขมันพอกตับ
มันเบิร์นใช่ไหม
<coughs> เขากลัวลูกเขาเป็นเพราะเขาเป็นแล้วเขาให้เขาคิดสูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกทานจากเด็กที่น้ำหนัก103โลนะคุณผู้ชมนะฮะลดเหลือเพียง60กิโล
โอ้โห
แต่เขาทานอย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องสิ่งที่สำคัญนอกจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นก็คือความมีระเบียบวินัยของการรับประทานด้วยนะฮะ วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดซื้อเป็นกล่องเนี่ยราคาหลักร้อยแต่ถ้าเกิดซื้อเป็นโปรโมชั่นมันจะคุ้มกว่าครับ
อืม ค่ะวันนี้มาแล้วนะคะถ้าวันนี้คุณรับโซโซโนไปเลย3กล่องแถมฟรีให้อีก1กล่องทันทีในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยค่ะ 0911199444 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 0911199444ค่ะ
เราไม่ใช้ call center นะฮะเราใช้พี่ขวัญเขารับสายเองนะฮะเพราะฉะนั้นโทรไปในเวลาปกตินะฮะ call center เนี่ยไม่ได้กินหรอกค่ะส่วนใหญ่
อืม
99.99% call center ไม่ค่อยได้กินส่วนใหญ่ call center จะท่อง 1 2 3 4 A B C A B C D นะฮะพี่ขวัญนี่เขาทานเองแล้วก็รู้หมดว่าสารสกัดมีอะไรบ้างเขาจะตอบได้หมดต่างประเทศเขาก็ส่งเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่มาจากยุโรปเขาก็ส่งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
มาริยาโพสต์ไม่สนับสนุนคำพูดที่สร้างความเกลียดชังและก็หยาบคายค่ะ
ค่ะก็เป็น Talk of the Town สำหรับตอนนี้เลยนะคะที่ตอนแรกเนี่ยก็จะมีกลุ่มของเยาวชนปลดแอกนะคะเขาไปรวมตัวมีการชุมนุมกันแล้วคุณมารียาพูลเลอร์ลาบเนี่ยซึ่งก็เป็น Miss Universe Thailand ปี 2017 เธอก็ออกมาแสดงจุดยืนนะคะว่าเธอเนี่ยให้การสนับสนุนแล้วก็ support ในฝ่ายของกลุ่มนักศึกษาด้วย ทีนี้เนี่ยล่าสุดนะคะด้วยความที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเอ๋ปารีนาเมื่อวานก่อนหน้านี้ก็ออกมาโพสต์ว่าแบนนางงามนะคะที่
นางงามชั่วใช่ไหม
นางงามชั่วใช่แล้วหลายคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันก็มีอยู่แค่คนเดียวนะที่ล่าสุดออกมาแสดงจุดยืนก็คือคุณมาริยา
แต่เอตีอยู่สองคน
อ๋อ
นางงามมาพี่เอทะเลาะมีอยู่สองคนคนแรกคือบุ๋มแต่อยู่ในเรื่องอยู่ในศาลแต่ว่าอันนี้คือปารีนาก็คือนางงามเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ เขาเป็นนางงามเหมือนกัน
แต่ทุกคนที่เอตีเป็นคนที่มีมงกุฎอยู่บนหัวหมด
แล้วคุณเอ๋ล่ะคะ
top 10
ท็อปซีบ
top 10
ก็ยังพอได้อยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยล่าสุดเลยคุณมารียาออกมาโพสต์ใน IG ตอกย้ำเจตนารมณ์นะคะ ว่าเธอเนี่ยไม่สนับสนุนคำหยาบคายและความรุนแรง เธอออกมาโพสต์นะคะ ข้อความบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งนะคะ ว่ามารียาไม่ขอสนับสนุนการใช้วาจาที่สร้างความเกลียดชังคำหยาบคายและความรุนแรง ทุกอย่างเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการลดทิฐิร่วมมือและการรับฟังกันดูสวยๆนะคะ แต่ว่าดูมันจึกๆยังไงก็ไม่รู้นะแม่เนาะ
นะฮะก็มีบางคนบางกลุ่มเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะแบนสินค้าที่มารียาเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> แล้วมีเงินไหมแม่
แล้วก็มีคนเข้าไปถามคนเหล่านั้นนะฮะซึ่งก็ถามว่าโทษนะขออนุญาตใช้คำนี้มึงมีเงินซื้อสินค้าที่มารียาเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
แรงมากเลยอ่ะ
<laughs> เคยใช้ไหมสินค้าที่มารียาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะมันเป็นสินค้าระดับกลางถึงบนหมด
จบเลยอ่ะ โอ้โห แบบพรีเมียมอะไรแบบนี้อะแม่เนาะ
ถูกต้อง
โอ้โหเจ็บแสบอ่ะ
ฉันเห็นในเฟซพี่เต๋านะเขาก็จะมีคนที่เขาเห็นกันสองข้างนะแบนสินค้ามารียาพรีเซนเตอร์แล้วมีคนเข้าไปตอบมึงเคยซื้อเหรอ
จบเลยอ่ะเจอคำถามนี้อ่ะไปต่อไม่เป็นเลยนะแม่
น้ำดื่มเขาก็แพงกว่าเครื่องสำอางเขาก็เป็นแพงกว่าขายทั่วโลก
อืม โอ้ ค่ะ
ไอตัวบำรุงก็ขายทั่วโลกเขาก็แพง
ค่ะ
ไปซื้อเปล่าจะเป็นแบรนด์ของเขาอะ
เออไปต่อไม่ได้เลยค่ะ
มารียาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์น้ำพริกนะมารียาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ผักต้มนะที่มันถูกมันซื้อง่ายเป็นอาหารที่กินกันทั่วประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
มารียาเป็นอีกสินค้าหนึ่งซึ่งอยู่ระดับกลางถึงบนนะ
มันอีกเกรดแล้วว่า
มันอีกเกรดหนึ่งนะเคยใช้หรือเปล่าที่จะไปแบรนด์ของเขา
ค่ะ โอ้
บางคนก็ไม่ต้องใช้แล้ว
ค่ะ
<coughs> นะฮะ มันได้เข้าข้างมารียานะแต่ดูแล้วก็ขำนะ
ขำอ่ะ ค่ะ
ไม่อยากเห็นนะฮะสภาพตอนนี้นิ้งนะฮะปวดกระดูกนะต้องนอนฉีดมอร์ฟีนนะฮะ3 เข็มน้ำหนักลดไปอีก20 กิโลแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะทั้งแฟนคลับแล้วก็คนในวงการบันเทิงต่างก็ส่งความห่วงใยผ่านไปถึงคุณนิ้งกุลสตรีนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เธอกำลังรักษาโรคไขกระดูกบกพร่องที่โรงพยาบาลศิริราชล่าสุดคุณนิ้งออกมาอัปเดตอาการป่วยนะคะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีอาการปวดกระดูกจนจะต้องฉีดมอร์ฟีนแก้ปวดไป3เข็มเลยและยังอาเจียนอ้ยู่ตอนนี้นะคะเธอน้ำหนักลดลงมาเนี่ย20
โอ
กิโลเลยเธอก็ออกมาโพสต์ภาพตอนนี้คือคุณนิ้งเนี่ยผอมมากๆเลยแต่ว่าก็ยังได้กำลังใจดีๆนะคะจากทั้งแฟนคลับแล้วก็คนในแวดวงวงการบันเทิงค่ะ
อย่างที่เต๋อบอกตั้งแต่แรกแล้วนะฮะว่าอาการพี่นิ้งเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะฮะ
อืม
ยังไงก็ส่งกำลังใจให้เธอด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าเธอก็คือนางเอกดังในยุค 90 คนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นระดับตำนานด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
บุกรวบลูกดารานะฮะเขาบอกคาบ้านพัก
ค่ะ
หลังแอบขายยาเสพติดผ่านทวิตเตอร์พร้อมรับสารภาพทั้งน้ำตา
ค่ะก็ทางด้านตำรวจนะคะไปจับกุมนะคะสำหรับคุณโน้ตจิตบูรณ์นะคะอายุ 37 ปี เป็นลูกชายนักแสดงดังรุ่นเก่านะคะเป็นลูกชายของคุณอนุสรณ์เดชะปัญญาค่ะไปจับพร้อมกับพวกรวม 5 คนด้วยกันเนื่องจากว่าร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดผ่านทวิตเตอร์แล้วก็จับกุมได้พร้อมกับของกลางยาบ้า 3,000 เม็ดแล้วก็ยาไอซ์อีก 200 กรัมนะคะจากการที่สอบปากคำเนี่ยทางด้านของลูกชายดาราดังนะคะเขาก็ออกมาบอกว่าที่เขามาขายเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นแอดมินนะในการที่มาขายยาบ้าในครั้งนี้ที่มาขายเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีเจอเรื่องของโควิด -19 มาแล้วไปต่อไม่ได้เลยก็เลยหันมาทำธุรกิจในการค้าขายยาบ้าเนี่ยแหละค่ะแต่เขาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพ่อของเขาเลยนะคะ
เอาก็ยังดีนะเพราะพ่อไม่เกี่ยวอยู่แล้วค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คนที่อยู่ในวงการอย่างคุณพ่อเนี่ยก็เป็นดาราระดับตำนานคงไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปบางทีเขามีลูกอีกหนึ่งคนนะลูกอีกคนนึงหล่อๆหน่อยนะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ หล่อหล่อค่ะ
อีกคนนึงพี่เต๋าสนิทนะฮะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกลิก คนนั้นเป็นอาจารย์เลยนะฮะแล้วหล่อด้วยน้องนัทป่ะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าสูงสูงหล่อๆเลยอะคนนั้นหล่อเลยแล้วก็คนนี้น่าจะเป็นคนน้องหรือคนพี่ไม่แน่ใจนะฮะ
อืม อืม อ๋ออ๋อ ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะก็ต้องรับกรรมไปนะฮะซึ่งมันไม่เกี่ยวกับพ่อเขาหรอกค่ะนะครับก็ตัวเขาเองมากกว่านะฮะ
อืม ค่ะแม่
พ่อคงสอนมาดีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตัวลูกมากกว่านะฮะ
ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโน่ครับ
มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับโซโซโนไปเลย 3 กล่องแถมฟรีให้อีก 1 กล่องทันที ในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลย 0911199444 ย้ำกันอีกรอบนะคะ 0911199444 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะฮะ อะไรเป็นดาราคนหนึ่งติดโควิดนะฮะคุณผู้ชมนะเป็นดาราคนหนึ่งติดโควิดเขายอมรับแล้วว่าเขาติดโควิดนะจะเป็นใครในประเทศไทยหรือเปล่าติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ไซน่า ค่ะ